ฮะ ไม่เคยได้รางวัล
สวัสดีครับ แม่พ่อคะ หนูอยากกินลูกชิ้นหนูอยากกินลูกชิ้นอ่ะเออลูกอดทนหน่อยนะแม่กำลังรอเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทจ้า รัฐบาลเขามีนโยบายเขาบอกว่าประชาชนมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีกินมีใช้แต่บ้านเราตอนนี้มุงสังกะสีจ้ะลูกตอนนี้รอหน่อยนะเงินหนึ่งหมื่นบาทนะลูกนะ ลูกอดทนเอาหน่อยความฝันของเราเทวดาพรรคเพื่อไทยจะมาช่วยเราเนี่ยลูกเขาจะให้เงินดิจิตอลเราไม่อดอยากปากแห้งเราจะรวยเรา เราไม่อยากเราไม่จนอีกแล้วเรามีความหวังอัน ยิ่งใหญ่ของเราแล้วเงินหนึ่งบาทเขาจะให้เราเนี่ยลูกเอ้ยแม่หนูอยากกินลูกชิ้นหนึ่งไม้ลูกหิวมากจ้าแม่ อดทนเอาหน่อยนะจ๊ะลูก เออแม่หนูได้ยินเขาบอกว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทซื้อลูกซื้ออะไรไม่ได้เลยจ่ายค่าเทอมให้ลูกเรียนหนังสือสูงๆก็ไม่ได้ ลูกอยากเข้าไปเรียนโรงเรียนที่เขาสอนให้หนูรู้จักรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถ้าเขารู้แบบนี้ยิ่งเขาไม่ให้เราหรอกคนจนอย่างเรานี่นะแม่ มันคนละนโยบายเลยก็เรียกว่ากุศโลบายแม่เลิกเลิกเป็นวัวเป็นควายได้แล้วนะแม่ โอ้ย โอ้ แม่เพิ่งจะรู้สึกตัวตัวลูก แม่ขอโทษมากแม่แม่โดนหลอกพ่อแม่ทั้งครอบครัวเราปู่ย่าตายายเราเลือกเขาหมดเลยก็นโยบายเขาบอกว่าประชาชน มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีกินมีใช้ แต่บ้านเรามุงสังกะสีลูกเราจะใช้เงินหนึ่งหมื่นบาทนี้ไปซื้อสังกะสีมามุงหลังคาได้ไหมจ๊ะ ก็เบอร์นี้ฝนตก สังกะสีรั่ว นะแม่แม่โดนหลอกแล้วทำไมแม่เป็นแบบนี้ ตอนนี้ลูกอยากกินลูกชิ้นลูกหิวมากเลยแม่ เงินดิจิตอลนั้นมันเงินแห้งนะแม่ มันไม่ใช่เงินสดมีแค่เงินหมื่นบาทเองซื้อไม้ ซื้อลูกชิ้นหนึ่งไม้ก็ไม่ได้เฮ้ยพ่อแม่เป็นจังสันแหละอยากไปอ่อนซ่อนหลายถูกตัวถูกต้มกุศโลบายลูกสวยลูกงามถูกตัวถูกต้มเห็นบ่นึกว่าเป็นเงินสดจะแทงเงินแห้งซื้อหยังก็บ่ได้จ่ายค่าเทอมก็บ่ได้ เออแห่งเขาพวกนี้เขา บ่พอใจกับมหนึ่งหนึ่งสองอยู่คันที่ว่าก็ไปเข้าโรงเรียน เรียนมหาวิทยาลัยให้ฮู้จัก ฮักษาศาสนาพระมหากษัตริย์แห่งเขาบ่ให้แล้วบัดนี้เออเลือกซื่อๆถูกต้มแล้วก็ต้มอีกเนาะบ่คิดบ่หลับโอ้ยโอ้ยมวยขอโทษหลายอีหลาคำเพบักหลายอีหลาเด้อบัดนี้ บ่เป็นหยังดอกก็ถือว่าทำบุญทำทานไปเฮาก็ถูกต้มแล้วเฮ็ดจังใดเอาโอกาสใหม่เฮาเฮือกใหม่ฮู้แล้วสิเฮือกฝ่ายใดพรรคใด พวกใด ที่เป็นความฝันอันใหม่ให้พ่อแม่พี่น้องคนยากคนจนคนที่ฮู้จักฮักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เออเดี๋ยวต้อง เดี๋ยวพ่อกับอีอีพ่ออีแม่กับปู่ย่าตายายเฮากับชาวบ้านกับผู้ใหญ่บ้านเฮาสิเฮ็ด การปรึกษาหารือกันเบิ่งเด้อ ปรึกษาโลดปรึกษาโลด เงินหมื่นหนึ่งก็ ตามจริงอยากได้เป็นเงินสดบ่อยากได้เป็นเงินแห้งเออบ่ได้เป็นตาอ่อนซ้อนเลยบ่เป็นตาอ่อนซ้อนเลยเงินหมื่นบาทได้ยินว่าโอ้ยเงินหมื่นบาทนี่อู้หูพึ่งตาใหญ่ตาจูโอ้ย ตั้งแต่แต่ว่าได้ยินมาคันว่าย่างกายร้านลูกชิ้นหิมทางนี่อยากกินลูกชิ้นไม่เดียวก็ซื้อบ่ได้ก็บ่เป็นตาอ่อนซ้อนแล้วได้เงินหมื่นหนึ่งนะโอ้ยเนาะคันว่าเป็นคนบ้านนอกคอกนาเขาบ่ได้เรียนจบสูงเขาบ่แม่นคนไฮโซระดับสูงเขาสิเฮ็ดจังใดสิมาสแกนจังซั่นมาสแกนจังซี่ขอโทษค่ะขอโทษครับไม่ได้เรียนสูงเหมือนคุณนี่ครับคุณรัฐบาลเศรษฐี ผู้เก่งเกี่ยวกับเทคโนโลยี เออ เอาจนประชาชน ตามไม่ทันเลยโดนหลอกหมดเลย <laughs> เออหัวขวัญเจ้าของเนาะอืม แม่เสียใจได้ ปู่ย่าตายายเอากันตอนนี้มื้อนี้กัน กินข้าวกับทอดไข่เจียวหน่วยเดียวกินหมดครอบครัวมีอยู่เจ็ดคนไข่ ไข่หน่วยเดียวเดือนหน้าค่าไฟยังบ่ได้จ่ายหลายเดือนแล้วเขาก็สิมาตัดค่าไฟมันก็แพงค่าน้ำมันก็แพง เหลือใจหลายเด้อ ถูกตัวถูกจมครั้งนี้เพิ่นว่าเพิ่นให้ความหวังกับเฮาเพิ่นฮักประชาชนเพิ่นอยู่เคียงประชาชนเพิ่นสิซอยเหลือเฮาอีกอย่างเพิ่นว่าจะให้หมื่นบาทแต่ก็บ่ฮู้ช่วงแรกๆมันหมื่นบาทจังไดเนาะ เออคันว่าให้เป็นเงินสดมามันก็มีอิสรภาพในการจับจ่ายซื้อสอยสิซื้อเพิ่นเอาเพิ่นว่าเอาซื้อไก่ตัวหนึ่งแม่มามีครอบครัวมีอยู่เจ็ดคนอันมื้อนี้กะอ่าเอาไก่ตัวนึงมาให้ว่าเฮ็ดทอดไก่แน่เฮ็ดต้มไก่แน่เฮ็ดเฮ็ด ปิ้งแน่จังซั่นได้กินแซ่บกินหนำกินหมีพี่มั่นเลยเพิ่นว่าเนาะเออสิเฮ็ดจังไดเนี่ยบัดนี้มื้อนึงก็เออแม่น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 คำจะเว้าอีหลีอีหลาเอ้ยบักหลาเอ้ยนะ อืม ว่าเป็นตาอ่อนซ้อนแล้วเงินเงินหมื่นบาทนี่ หมื่นหนึ่งแต่สิซื้อลูกสิ้นไม่เดียวก็ซื้อบ่ได้ซื้อลูกอมซื้อ ลูกอมให้ลูกกินเม็ดเดียวก็บ่ได้หมื่นหนึ่งเฮาบ่แม่นคนเก่งบ่แม่น คนไทยประชาชนทุกคนเฮียนจบสูงเฮียนระดับปริญญา แม่นบ่ อีลูกเออแม่แม่ฮู้ตัวแล้วแหละอ่ะบ่เป็นหยังดอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆเออเสียแล้วก็เสียไปเสียงูแล้วก็บัดนี้ก็จะบ่บ่ยอมเสียให้แล้วบัดบัดบัดนี้เอออ่ะ ก็หวังว่าสิได้นายกคนใหม่เด้อ พูดจริงทำจริงพูดมีสัจจะนะครับผม นะ บริหารประเทศต้องมีสัจจะแล้วก็ต้องรู้จัก เคารพองค์เหนือหัวพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าแผ่นดินจะบริหารแผ่นดินถ้าไปไปไปใครขัดแย้งกับสถาบันนะ โอ โอเคเลยเต็มที่เลย นั่นแหละปัญหาทุกที่ทุกแห่งระดับประเทศไทยพระเจ้าอยู่หัว คือหัวหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรองลงมาคือนายกรองลงมาคือ มนตรีกระทรวงต่างๆต่างๆอยู่ใน ระดับจังหวัดก็ผู้ว่านายอำเภอ ผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผมนี่ นะก็ยังว่านั่นแหละบาปกรรมตามทันนั่นแหละ เขาเรียกว่าสิ่งที่เรา พูดกับเรานโยบายที่เขาบอกนั้น มันมันเรียกว่าเรียกว่า อะไรรู้ไหมกุศโลบายไม่ใช่นโยบาย อ่านั่นแหละเป็นกุศโลบายล้อมวัวล้อมควายเข้าคอก <laughs> โดนต้อนหมดเลยอ่า ตอนนี้เรารู้แล้วก็จะทำยังไงตามจริงเราก็ไม่ได้รังเกียจ พรรคการเมืองฝ่ายพงฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล พรรคการเมือง เพื่อไทยหรือว่าอะไรอะไรหรอกแต่การที่เขาทำเนี่ยแหละมันเป็นการกระทำตัวเองเขาทำตัวเอง นะ อ่ะไม่เป็นไร แล้วแต่เวรกรรมเถอะขอให้ประชาชนด้วยกันเราทุกๆคนนี้อยู่รอดปลอดภัย ขอให้ หลังจากนี้ได้นายก ที่มีประสิทธิภาพที่รู้จักจงรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน เช่นเดียวกันกับเรานะครับขอความสันติสุขจงเกิดแด่พี่น้องทุกท่านพุทธพราหมณ์ซิกคริสต์ฮินดูมุสลิมเรา รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราอยู่ได้ปัดอยู่ในประเทศไทยด้วยความรักสามัคคี สวัสดีครับขอพระองค์ทรงพระเจริญ สวัสดีครับ สวัสดี